สาแต่สาแต่เอาแล้วนะ
색 별
วันนี้เราจะมาใช้ Full Burst ให้ดู แล้วก็ อธิบายว่า Full Burst มันทำงานยังไงนั่นเอง ที่คลิปนี้มาช้าเพราะผมกำลังเก็บเม็ด มะยมเม็ดมะม่วงอัพไอ้นั่นอยู่ เอาให้มันเวล100อ่ะโอเค หลักๆแล้วมันก็เหมือน burst ธรรมดาแหละ ก็คือ กดแล้วก็แค่กดตามสูตรมันเหมือนเดิมอะถ้ามันเนี่ยตัวอย่างก็กดไฟไฟฟันลมอะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็แค่กดตามนั้นเดี๋ยวผมจะไปกดในเกมให้ดูแล้วกัน ไอ้ที่ขายข้องใจจะ <laughs> ทุย อ่ะ Full Burst จะมาใช้ได้สูงสุดกี่ครั้งนะ ถ้าเท่าที่ดูจาก example ที่มันบอกมา Full Burst ดาบ 4 สกิลก็คือสกิลโจมตีที่เป็น Full Burst 4 สกิลแล้วก็ ability 4 สกิลจะใช้ได้ 4 ครั้ง รวมครั้งแรกผมว่าน่าจะเป็น 5 ครั้งนะ ถ้าเกิดเราใส่ดาบ 3 ability 4 จะใช้ได้แค่ 3 ครั้ง เพราะว่าสกิลโจมตีเรามีแค่ 3 ผมว่ามันน่าจะนับแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราใส่ดาบ 3 แต่ว่าถ้ามี ability แค่ 2 อัน เราก็ใช้ได้แค่ 2 อยู่ดี อาจจะไม่เห็นภาพต้องเข้าไปให้เห็นภาพข้างในก่อน คือผมลองให้มากไม่ได้เพราะผมไม่มี ability ไง มันเปิดไม่ได้ไงประเด็นหลักสำคัญเลย แต่ที่ได้แน่ๆคือ ปลด limit 10เดี๋ยวผมจะปลด limit 10ให้ดูวันนี้เลย เลเปีย อ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำอะไรก็ได้ใส่ไปให้มันครบ Full Burst ดูจาก step แล้วนี่เห็นไหมมันจะบอกว่าใช้น้ำ แทงน้ำถึงจะใช้ Full Burst ability ได้ อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูก่อนสักหนึ่งกระบวนท่าแทงไปก่อนแทงน้ำอ่ะท่าแรกน้ำ แล้วก็แทงธรรมดา ท่าไหนก็ได้ใช่ไหม แล้วก็น้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็น้ำอีกทีหนึ่ง ปึ๊บเราจะได้ Full Burst ability มาแล้ว เห็นหลอดข้างล่างไหมไหนนะก็กด burst ต้ม อันนี้คือการเปิดใช้ Full Burst เห็นหลอดข้างล่างไหมเนี่ย ถ้าเกิดเราไปใส่ตามที่มันบอกข้างหน้าเนี่ยเราจะใช้ตรงนี้ได้4ครั้งสูงสุดนะก็รวมแล้วน่าจะเป็น5ครั้งนะ นี่ ก็ burst ปึ้มมันก็จะหายไปเพราะผมมีแค่ครั้งเดียว เอาละคราวนี้ เดี๋ยวผมจะลองแบบ ปลด limit 10ให้เลยนี่ที่คลิปนี้ทำช้าเพราะว่ารอ limit อยู่นะ ไม่มีหิน limit มาครับมาครับ limit ครับ มาครับ ผมปลดไปที่89แล้วปลดสุดท้ายเป็นที่ 100% ชื่อเขาให้ Full Burst เอรูแบตเตอรี่ไว100เป็นรูปดาบด้วย เป็นรูปดาบนี้แปลว่าสกิลนี้จะโจมตีมากกว่าพลังโจมตีมันจะเยอะกว่าสกิลตรงกะปิทั่วไปนะรูปดาบเนี่ย แค่นั้นแหละ สัญลักษณ์แห่งความแรงประมาณนั้น สัญลักษณ์แห่งความดุดัน ไม่เกรงใจใคร เอาละ เรามาดูกันใหม่ เมื่อกี้มัน4 step ใช่ไหมดูนี่เห็นไหมเหลือ3 step น้ำแทงน้ำเห็นปะ ดูค่าเต็มก็ได้ นี่เห็นไหม เหลือแค่น้ำแทงน้ำเหลือแค่3 step เองอะ แล้วดูพลังโจมตี 4,400 โคตรแรง เดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนอกจาก สั้นลงน้ำจึ๊บแทงแล้วก็น้ำ ได้ full burst แล้วเห็นไหม ก็เปิด full burst ต้ม มันก็เปิดอีกทีปึ้ม เห็นไหมใช้2ทีเหมือนเดิมอัพ10ไม่เกี่ยว แล้วจะมีคนสงสัยว่าไอ chain type กำจัดปลวกเนี่ย มันคืออะไรเนี่ยมี chain type กับ stock type คือ stock type อ่ะ มันจะบวกเวลามั้งถ้าจะไม่ผิด มันจะบวกขยายเวลา burst ability ออกไปอีก10วิต่อ1การสวมใส่1การสวมใส่ของเกมของที่มันบอกก็คือต้องใส่ไปคู่กันใช่ไหม ก็คือถ้าเราใส่4อันเราจะเพิ่มไป40วิ full burst ability 40วิแบบ stock type นะตอนนี้ผมใช้ stock type อยู่นะ chain type จะเพิ่ม burst damage เข้าไป การสวมใส่ละ 5% ก็สูงสุดน่าจะประมาณ 20% ส่วนข้อดีข้อเสียนะผมว่า chain type เนี่ยแม่ง สมมติถ้าเรากดผิดปุ๊บอะมันสต็อกไม่ได้นะ เดี๋ยวดูนะอันนี้ผมปุ๊บเมื่อกี้ผมปรับเป็น chain type ใช่ไหม เนี่ยเราได้ burst แล้วใช่ไหมสมมติถ้าเราไปใช้ skill อื่น เห็นปะหายเห็นปะหายเลยมันสต็อกไว้ไม่ได้เห็นปะ น้องเก็บใหม่ แต่มันแรงกว่า 5% อ่ะมันอาจจะแบบไม่มีผลอะไรหรือเปล่า ดู 5% เท่าไหร่เชียว ไม่กดผิด เห็นปะกดท่าอื่นปุ๊บหายเลยมันสต็อกไว้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นสต็อกอะมันสามารถเก็บไว้ได้ไงเดี๋ยวมันจะดูความแรง ว่าเท่าไหร่ 5% มันไม่น่ามีผลอะไรมากหรอกมั้งดูนะ burst ติดคีย์ด้วยนะ 1,800,000อันนี้คือ chain type chain drive แต่ถ้าเป็นสต็อกอะ ผมว่าสต็อกมันใช้ง่ายกว่าไม่ต้องคิดเยอะ ถ้าเป็นสต็อกนะ สต็อกมาแล้ว ดูนะกด skill อื่นเห็นไหม เห็นหลอดเห็นหลอดเห็นหลอดไหมเห็นหลอด burst ปะ เห็นปะหลอด burst เพิ่มตลอดเห็นปะก็คือเราสามารถเลี้ยงไว้ได้ เมื่อกี้ถ้า1,800,000จะดูนะว่าจะติดคีย์ไหม ปึ้มไม่ติดคีย์ เมื่อกี้อาจจะแรงพอคีย์นี่1,300,000 อันนี้1,300,000กีบ1,800,000ผมว่ามันน่าจะมีอะไรผิดพลาดตอน1,800,000อ๋อมี buff critical อยู่บนหัวนี่หว่า นั่นน่ะข้างบนมี buff คีอยู่ มันเมื่อกี้มันเลยแรงกว่า ผมว่ามัน5%เองนะมันไม่น่ามีผลนะ ติดคีดิอ๋อมันไม่คี <laughs> ประเด็นคือมันไม่คี เอาใหม่เดี๋ยวไปเตียนนะไม่ให้มันไม่คีง่ายกว่าเมื่อกี้1,300,000ใช่ไหม370,000 5%จะแรงในขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแรงกว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูกันว่ามันแรงกว่าจริงหรือเปล่า 5%มันจะแรงอะไรขนาดไหนวะ เห็นปะเท่ากันเห็นไหม1,300,000แปลว่าเมื่อกี้มันติดคีไง เลเปียมันติดคีแรง 5%ผมว่าแบบ ไม่มีประโยชน์สำหรับผมอะ <laughs> ต่อให้ 20% ด้วยผมว่าเอาสต็อกไซส์เนี่ยแม่งใช้ง่ายกว่าเยอะ เราอย่างน้อยเราก็เก็บไว้ได้ แต่ว่า ไอไม่ใช่ว่ามันไม่มีข้อดีนะไอ อะไรวะไอ ทุย stock chain type มันมีข้อดีเวลาเราใช้ burst ต่อกันเฉยๆ เดี๋ยวผมไปหาท่า burst อีกสักท่าหนึ่งท่าอื่นมีปะวะ อันนี้ใช้อะไรอ่ะ ดูก่อนนะ ฟันแทงๆใช่ไหมไม่มีฟันอีกแม่งสังเกตนะดูหลอดเนี่ย ฟันไฟไฟไหมอันนี้เปิดด้วยไฟฟันลมใช่ไหม ก็คือเราต้องใช้ต่อกัน มันจะพอดีเป๊ะ ฟันไฟไฟฟันไฟไฟนะโอเค จะใช้ได้ไหม ฟันไฟไฟเลยฟันไฟไฟ แล้วก็ฟันลม ฟัน ไฟ แล้วก็ ไฟ จังหวะนี้เราจะเบิร์ด ต้มแล้วก็ฟันลม เนี่ยก็จะได้ burst อีกท่าหนึ่ง คือมัน <laughs> เมื่อกี้ใช้ไฟเยอะเกินมันอาจจะติดตั้งฟันไฟไฟมันอาจจะติดตั้งแต่ burst ครั้งแรก คือมันจะลดระยะเอาง่ายๆทำให้เรา burst ได้เร็วขึ้น ฟัน ลม ถ้าใช้ลมปุ๊บไฟหาย ถ้าใช้ไฟปุ๊บลมหายเนี่ยข้อเสียมันเนี่ยมันจะงงไง ข้อเสียมันเยอะอยู่นะไม่ได้น้อยนะ <laughs> สมมติจะได้ burst ลมปุ๊บเนี่ยมันว่ามันเก็บไว้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็น ถึงมันจะสั้นกว่าก็จริงอะแต่มัน เก็บไว้ไม่ได้สมมติถ้าเป็นสต็อกอะ ถ้าเราเก็บทั้งสองท่าได้อะมันก็จะเลี้ยงได้ตลอดเลยนะ เราเก็บได้ท่านะเดี๋ยวผมจะเก็บท่าลงไปทาง อ่ะ ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมมี burst สองท่าไหม เนี่ยเก็บเลี้ยงไว้ได้เลยเนี่ย เลี้ยงไว้ได้สองท่าเลยปะ แค่เรากดใช้สกิลอื่นที่ไม่ใช่สกิล burst มันก็เลี้ยงได้เรื่อยๆถ้าล็อกไว้ ไหมแล้วก็ burst ไปเลยทีละท่า เนี่ยผมว่ายังไง stock type มันก็ใช้ง่ายกว่านะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะใช้ ไอ้ full burst อ่ะ อันนี้ใช่ไหมอันนี้มันแจกมานะเนี่ย อันนี้ไฟฟันลม ดูนะสกิลนี้เวล100นะสกิลนี้เวล80นะ ก็คือถ้าเกิดเป็นสกิลแบบเวล80แบบมันใช้ full burst ability ไม่ได้ เมื่อกี้กดอะไรนะอ๋อโอเคโอเค สังเกต full burst จะเป็นสีแดงนะ มันให้เราทำอะไรแล้วก็กดตามมันให้นะ อ่ะต่อไปลง อันนี้อะไรอันนี้ burst ธรรมดา อ่ะ full burst full burst ซึ่ง อ่ะสังเกตไหมมันจะมีหลอดเห็นไหมหลอด เวล100เห็นไหมเวล100กดได้แต่ว่าไอายุกิอะ เวล80มัน full burst ไม่ได้ปะ ก็คือท่าอื่นก็ full burst ได้เหมือนกันนะแต่ว่าต้องเวล100ยูกิเวล80มันก็เลยไม่ขึ้น full burst ให้เมื่อกี้ เนี่ย อันนี้เวล100ครับเมื่อก่อนผมใช้ท่านี้บ่อยไงก็เลยเอาเวล100ประมาณนี้ Full Burst Ability แต่ผมชอบตรงท่ามันสั้นเลยนะ กดเวล100แล้วมันก็ชิวแล้วเนี่ย ชิวชิว มึง burst อีกรอบ ง่ายโคตรๆอ่ะ เจอ อันนี้ยังไม่ติด Full Burst นะมีหลอดนะ cooldown นั่นหลอดสีเทาอ่ะ นะดูใช้ง่ายปะ Easy game easy life พอเหลือสาม step ปุ๊บใช้ง่ายเลย burst แบบชิวๆอ่ะ ที่มีผมเสียดายนะผมไม่มี ability อ่ะไม่งั้นรีวิว ability นะ กด record ได้เลยนะ full burst อ่ะ full burst cooldown เสร็จแล้วเนี่ยเป็นสีแดงละ burst ตุ้ม แล้วมันใช้ร่วมกับ recollection ได้ หนักหน่วงนะผมเล่นไหวไม่เบาไม่ได้เบานะ full burst อะ ชิวฮะชิวฮะ เอาละวิธีการใช้ full burst น่าจะประมาณนี้ หมดละ โอเคประมาณนี้เอาไว้เจอกัน See you again next time.